การพักฐานรอบนี้เขาก็ต้องรอนะครับให้มันจบ
อืม
cycle นะตรงนี้ผมมองว่าการดีดตัวขึ้นนะตรงนี้นะครับจะขึ้นได้อีก หนึ่งครั้งนะครับแล้วค่อยการพักฐานแต่ว่ารอบนี้จะไม่เหมือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วบอกว่าถ้าเห็นพักฐานปุ๊บให้ short หนักได้แต่ว่าเดือนนี้ผมต้องเตือนก่อนว่าเมื่อพักฐานแล้วเนี่ย short หนักไม่ได้นะ รอบนี้เป็นโอกาสที่เรียกว่ารอซื้อนะครับจะเป็นโอกาสมากกว่าเพราะว่าผู้เล่นรายใหญ่เขารอซื้ออยู่ต่างชาติกำลังรอซื้ออยู่
อืม
นะครับกำลังรอเลยเนี่ยเขากำลังรอพักฐานเพื่อจะได้ซื้อราคาดีๆเขารออยู่ฮะรอไม้สองอยู่คนนี้คำถามคือแล้วจะเริ่มพักฐานเมื่อไหร่อ่ะอันดับแรกก่อน อันนี้ถ้าเกิดดูจากเช็คจาก cycle ในภาพของสามสิบนาทีนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับมีโอกาสจะเข้าสู่ cycle wave ห้าอีกแล้วในสามสิบนาทีเหมือนเดือนที่แล้วเป๊ะเลยนะครับเรามาเจอกันทีไรก็เจอกัน wave ห้าไปปลายทุกครั้งเลย แต่ว่าการจะเข้าสู่ wave ห้าได้เนี่ยมันต้องรอการ confirm เข้า wave ห้าก่อนการ confirm เข้า wave ห้าในรอบนี้นะครับจะอยู่ที่ ตัวเลขนี้ครับทุกคน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเฮ้ยตัวนี้ก็เก้าร้อยหกสิบเอ็ด เก้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นตัวเลข confirm เข้า wave ห้าจดไว้นะครับนะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าได้เห็น future เกินเก้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนะก็ใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเหมือนเดิม trailing นะครับหลังจากผ่านเก้าร้อยหกสิบเอ็ดนะก็แสดงว่าจะ enter เข้า wave ห้า wave ห้าก็ใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหลุดเมื่อไหร่ก็ short ได้นะครับประมาณนี้แต่รอบนี้ต้องเตือนว่าอย่า short เยอะถ้าจะเล่นฝั่ง short นะครับฝั่ง long จะได้เปรียบกว่านะให้รอซื้อ long จะดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคุณเข้าไม่ทันแล้วจะรอนะอ่ะอย่าเล่น short เยอะเอางี้แล้วกันผมบอกได้เลยนะมีคนรอรอเล่นฝั่ง long อยู่นะครับตอนนี้นะครับอ่ะแต่ว่าเขาต้องรอให้ reset รอบก่อนให้ตลาดมันเขาเรียกว่าเคลียร์รอบต่อรอบประมาณนี้อ่า งั้นแผนก็คือว่า future เนี่ยตอนนี้โมเมนตัมนะครับรอเข้า
อืมอืม
wave ห้าคือที่เก้าหกหนึ่งนะครับเมื่อเกินแล้วใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ trailing เหมือนเดิมนะครับนะก็หลุดเมื่อไหร่ก็ ถ้าจะเล่น short เล่นให้น้อยอ่าอย่างนี้แล้วกันคำเตือนนะครับอืม
ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเราคุยกันในรายการของคุณอีกนะครับจบไปตรงแถวบริเวณนี้นะครับบอกทุกท่านว่าเดี๋ยว ที เอฟ อี เอ็กซ์ ถ้ามีการสะบัดตัวขึ้นมานะครับสูงเกิน เก้าหกหนึ่ง เมื่อไหร่นะครับก็จะเข้าสู่ wave ห้า เมื่อเข้า wave ห้านะครับทุกคนใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับในการ trailing เมื่อไหร่ก็ตามที่หลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็แสดงว่าจะเข้าสู่การพักฐานหรือทำ wave เอ บี ซี นั่นเองนะครับแต่ว่ารอบที่แล้วเตือนเอาไว้ว่าตอนนี้ต่างชาติพยายามจะรอซื้ออยู่นะครับงั้นถ้าเกิดใครจะเล่น short นะครับก็อย่าเล่น short เยอะเพราะมองว่ามันจะลงไม่ลึกนะอันนี้ก็คือผิดนะครับนะก็คือพักฐานจริงนั่นแหละแต่ว่าลงนี่ลึกเหลือเกินนะครับงั้นรอบนี้ถ้าเกิดใครเล่น short มาก็อาจจะได้น้อยนะครับนะหรือถ้าเกิดใครไม่เล่น short ก็คือตกรถฝั่ง short นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับว่าหลังจะเกิน เก้าหกหนึ่ง เนี่ยมันพักฐานจริงไหมนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะเราจบกันไปตรงแถวบริเวณนี้นะครับไปเช็คหน่อยนะครับว่าแท่งไหนบ้างครับที่สูงเกิน เก้าหกหนึ่ง ครับทุกคน เอ่อ เก้าหกหนึ่ง นะครับตรงนี้ไม่เกินนะอ่าไม่เกิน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 แท่งที่เกิน เก้าหกหนึ่ง คือแท่งนี้ครับทุกคนราคาปิดนะครับให้สังเกตดูดีนะฮะว่าตอนที่เราจบกันแถวบนนี้เนาะบริเวณนี้เนาะพอขึ้นมาปิดสูงนะครับเก้าหกสาม ตรงนี้นะครับเก้าหกสามนะอ่าก็ถือว่าเกิน เก้าหกหนึ่ง ใช่ไหมนะครับ เราก็ใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้เลยนะครับทุกคน อ่าเติมเข้ามานะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเติมนี้ดีกว่า อี เอ็ม เอ นะครับ ใส่เลข ยี่สิบ เข้าไปนะครับอืม โอเคนะฮะ ตรงนี้นะครับก็คือเรียกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะให้สังเกตดูดีนะครับว่าหลังจากเกิน เก้าหกหนึ่ง คือแท่งนี้นะอ่าเราก็ใส่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เข้ามาปุ๊บหลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เมื่อไหร่นะครับก็จะเข้าสู่การพักฐานใช่ไหมครับแม่นมากเลยนะอ่าก็ตรงนี้ปุ๊บนะก็เข้าพักฐาน เอ บี ซี เลยนะครับอันนี้ก็พักฐานแน่นอนเทคนิคนี่คือถูกต้องนะครับแต่เรื่องของกลยุทธ์นะครับที่บอกว่ามันจะพักไม่เยอะนะครับเพราะต่างชาติรอซื้ออยู่อันนี้ก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าลงลึกเหลือเกินนะครับถ้า short มาน้อยก็ได้น้อยนะครับถ้าไม่ได้ short เลยก็ตกรถฝั่ง short ไปนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มาดูกันหน่อยครับว่าในรายการคุณอีกคืนนี้นะครับนะมุมมองของเทคนิคจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะเราเจอกันแต่ละครั้งมันจะเข้าสู่ปลายปลาย cycle ทุกทีนะครับถ้ามันขึ้นอยู่ก็จะลงอ่ารอบนี้เราเจอกันตอนลงเดี๋ยวมาซื้อครับว่ามันจะขึ้นได้ไหมครับคืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับสวัสดีครับ